จำหน่ายเกมของแท้ถูกที่สุดแล้วได้ทันที ไปดู Storetopup Digital Key ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ กำลังมองหาที่เติมเงินในเกม fifa 16 หรือว่าเกมอื่นๆ ราคาถูกไปดูได้ครับที่ MMOROG แล้วถ้าใช้รหัสของผม N94 คุณจะได้ลดอีก 6%ครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับกับ Channel inat94 Until Dawn Part ที่ 8 แล้วนะครับ Previously on Until Dawn
Oh my God, guys, thank God.
What took you so long?
It's not so good up there right now. He's gone. We're too late.
Shh, quiet.
Yeah, he,
Wait! Don't move.
Holy shit! What the?
What are you looking for?
Another way out.
Mike, there's no key for the cable car.
Josh, he's gotta have it.
And what is all that?
It may have taken him down to the mine.
What is that?
Huh?
This is the safe room, Em.
Please.
Fuck, I can't do this.
เนี่ยครับ เกือบฆ่าเอมิลี่แล้วครับตอน สุดท้าย
You did the right thing.
เพราะเขาโดนกัด
Keep an eye on her.
แต่โชคดีนะครับที่เราถูก
I'll be back soon.
เขาอ่านหนังสือแอชลีย์อ่านหนังสือครับ แล้วก็มันบอกว่าเอมิลี่เฮ้ยตอนที่ 9 แล้วครับ Despair แต่ที่ผมพูดเมื่อกี้อะครับเอมิลี่มันแอชลีย์มันอ่านหนังสือ บอกว่าคนที่โดนกัดมันจะไม่เปลี่ยนเป็นปีศาจมาครับ ผมเล่นเป็นไมค์ตอนนี้ นี่ห้องอะไรไม่รู้ เฮ้ย มี shotgun ครับ ปืน shotgun
I just need a pitchfork and a mob.
โอเค มีไฟละ เฮ้ย ไม่เก็บปืนไปด้วยเหรอ ต้องดิ โอ้โห กระสุนมีตั้งเยอะครับ เยี่ยมเยี่ยม
Right.
ยิง shotgun แรงมาก เฮ้ย นี่ไงครับ หมา หมาป่า
Big guy. Happy to see me again, huh? Hey.
ดีใจที่ได้เจอผมอีกเหรอ
I was hoping I'd run into you again.
เฮ้ย ระวังนะ
All right. Good boy. All right, pal. You're coming with me. All right. Here's the plan.
อ๋อ โอเค บอกว่ามาด้วยมัน
I happen to see a map of this place, so we're not flying blind.
โอ้โห มีอันนี้พูดกับหมาด้วย
There should be a way through the psychiatric wing that'll take us right outside the mine.
มีการพูดกับหมาด้วยครับ
Think you can handle that? Couldn't have said it better myself. Ah, boy.
โอ้โหเท่ มีหมาช่วยแล้วครับ เรามีแพทหมา หมามัน เห่าอ่ะมันรู้อ่ะหมารู้อ่ะครับ โอ้เชิดเห็นเงามาข้างหลังครับ ระวังไหม
Huh?
เฮ้ย ไม่ต้องการยิงอ่ะผมว่า ไม่มีอะไรหรอก
Fucking rat.
นี่ไง โอ้ โอ้
How's that for you?
โอ้
Fuck!
เฮ้ยเร็วหมา ตรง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  เฮ้ย แล้วหมาหายไปไหนครับ เนี่ยมันไม่ตายครับ กระสุนอะไรนะมันไม่ตายครับ อ๋อ หมาของผมหายครับ อ๋อเนอะ ไฟไม่มีแล้วครับเราต้องการไฟเพราะแมงตัวนี้มันกลัวไฟครับ
No way. No fucking way this is happening.
No fucking way this is happening. เฮ้ยมึงจะออกไปเหรอ
Who's that?
โอ้ มาละมาละ โอ้โหมันเร็วมากอ่ะ เอา
Get ya. Get you, motherfucker.
มาดิ อ๋อที่จริงเราต้องการเข้าตรงนี้ใช่ปะ ระวังนะไหมบอกแล้ว โอ้ เกือบไม่ทันครับ อ๋อนี่ไงหมานี่ไงหมา โอ้ย เฮ้ย โอ้ยโอเคละ Good dog Good dog ดีใจแล้วครับที่หมาไม่เป็นไรอ่ะ โอ้โหน่าเกลียดมาก มันไม่รู้นะครับถ้าเราไม่ขยับอ่ะ เห็นไหม อ๋อเชิมันเห็น อ๋อเนี่ยไม่เห็นละ อย่าขยับ โอ้ย เนอะ ไม่เคยมันจะขยับทำไมมันไม่เห็นครับถ้าเราไม่ขยับนะ เฮ้ยระวังข้างหลัง
Come on, you son of a bitch.
Come on you son of a bitch
Where are you?
อยู่ไหน
Huh? Damn it. What the? What?
อะไร What มา what อะไร เฮ้ยเฮ้ย รูข้างหลังอะ โอ้ Fuck you
Is this shit gonna stop?
มาวิ่งละ
You're like a fucking bad dream.
โอ้โห นี่มันเป็นอย่างกับ
One at a time, boys.
ที่ของ มันเลยอะ
Enough of me for all you!
โอ้ยเกือบไม่ทันครับ อะไร
Huh?
มันไม่ยอมตายครับอ๋อนี่มีตั้งเยอะอะครับ สงสัยที่ของมันอะ อ๋อ no อุ้ย เฮ้ย โอ้ยติดล็อก โอ้ โดนอันนี้เชนไว้ครับ โดนใส่โซ่ fuck โอ้โห
Yeah?
เออ
Yes?
ทำไมมีเยอะจังวะ
Yeah. Oh, shit.
มาละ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 ปิดประตู หมาเห่าครับ ยิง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 เคลียร์ก่อน อ๋อ ประตูล็อกครับ มันมาละมันมาละ
Not good.
อะไร เฮ้ยไฟครับไฟ เออมันกลัวไฟ ยิงเลยยิงเลย มากันเพียบครับ มาเยอะละ Come on you bitch แดกระเบิดไฟ ไป เฮ้ยหมาผมหายไปไหนวะ No หมาตาย หมาหายไปละโอ้โหขอโทษหมาถ้าฆ่านะขอโทษมากครับ เชิดวิ่งก็ไม่ได้นะ เฮ้ยมาละมาละมาละ ฟัก เฮ้ย เปิดเลย เฮ้ยไม่มีที่ล็อก barricade เออปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน ไม่ให้มันเข้ามาครับ โอเคมา จะช้านิดหน่อยครับมัน เข้าไม่ได้อะ
Hey, buddy.
อ๋อนี่ไง
Come on down. It's all right.
No รีบมา
Okie dokie, bud. Hey, I'll catch you on the flip side, huh?
อ๋อหมาจะอยู่นั่นครับหมาไม่มาด้วย Oh my god มาอีกละ Shit the bed ยิงไปก่อน ยิงไปก่อน No Mike Mike ผมยิงอันอื่นไม่ได้เพราะมันไม่ใช่อันนี้ระเบิดอ่ะ ผม แน่ใจนะว่า
Come on, guys, hurry up.
ไม่ใช่ระเบิด
We gotta find Mike. Come on.
Hey.
Come on เราต้องหาไมค์
I'm kind of gimping out here, guys. I think maybe you should go on without me.
บอกไปทิ้งผมไว้นี่ ไม่ทิ้งกันครับ
No, Chris, we are not leaving you. We're sticking together. Mike will just have to wait.
อยู่ ด้วยกัน ใครจะไปคนแรก แซม แซมนี่ไม่กลัวอะไรเลยนะครับ ผู้หญิงอีกสองคนมันกลัว
It's not so bad.
คริสก็กลัว เอ้ย
You think this is the tunnel to the sanatorium?
Of course it is. Where else would it go?
เฮ้ยระวังแซม ไม่มี มันไม่มีอาวุธด้วยนะ
Chris,
ถ้าปีศาจมาล่ะ
I know you're hurt, but you gotta move it, all right?
I'm trying, Ash.
คริสฉันรู้ว่าคุณเจ็บ แต่ต้องรีบๆหน่อย
Hey, we should close this, right?
Huh?
ปิดดีกว่าหรือ เปล่า
I mean, what if something's following us?
ถ้ามีอะไรตามเรามาล่ะ
Yes, fine, close it. But we gotta keep moving. Can you just catch up, please?
Yeah.
เฮ้ย แอชลี่ ระวังนะมึง อ๋อ ทิ้งกันละ ผมว่านะ เห็นไหม แอชลี่อยู่คนเดียวครับ อีก3คนนั้นนำหน้าไปแล้ว แต่มันทิ้งกันอะ แอชลี่ มึงโดนแน่ ช่วยด้วย
Hello?
ฮัลโหล
Who's there?
ใครน่ะ
Anybody?
ใครบ้าง
Jessica!
เจสสิก้า
Is it you?
เธอหรือเปล่า โอ้ย ทางไหนดีครับ ไปดูว่าเสียงของใคร หรือว่าหาเพื่อน เพื่อนดีกว่าเนาะ เพราะเสียงอาจจะเสียงปลอมหรือว่าเสียงอะไรครับ
Hello?
เสียงหลอก เสียงผีอะไรกันนี้
Ugh! Gosh!
อ๋อ นี่ไง เจอละ
Oh my god, I am so glad to see you.
Glad you're safe.
ดีใจมากที่ได้เจอพวกของมัน แอชลีย์บอก พวกนี้
Look. Look there.
ดู
Wow, great.
ดูนั่น
The ladder's toast. We're never gonna make it up there.
No, I think I can. I think I can do it. It's like a rock wall.
แซมบอกว่า มันปีนได้
I'm gonna keep going.
แต่ทุกคนบอกว่ามันปีนไม่ได้
You should head back to the lodge. I've gotta get Mike.
Good luck!
อ๋อ ทิ้งแซม แซมไปคนเดียวครับ เพราะแซมบอกว่ามันปีนได้ เชี่ยอ๋อนี่ไงที่น้ำที่ผมเคยเห็นในโทเทมอะอ๋อจอชนะครับตายหรือไม่ไม่รู้นะแซมมาขึ้นต่อครับ climb
Come on. Ah.
มี quick time เยอะมากอุ้ย
Come on.
คลามต่อคลามต่อ
Oh, shit.
คลามต่อครับอย่ากระโดดเดี๋ยวเผื่อหลุดมือหลุดอะไรล่ะแซมนี่เก่งมากเลยครับ
I beat you. I fucking beat you.
I fucking beat you เฮ้ยแซมเก่งมากตบมือให้ครับแซมเอาเสียง Oh shit Holy shit โอ้อะไรวะ Curse อ๋อไม่ได้วะ
Yeah, that's right. Come on, girl, you can do it.
Come on girl เยี่ยมอ๋อแก๊สหรือว่าอะไรอ่ะโอ้ fuck โอเคได้ละ โอ้
Holy shit!
นี่ไง นี่ไง
Shit!
โอ้ my god ตกใจครับ เกมนี้แม่งทำให้ตกใจเยอะมากเลยนะ มา ไมค์ เฮ้ย ช่วยดิ ตีหัวแม่งเลย เอาเลย เฮ้ย ยิงยิงยิง
That's it. That's it. Come on, come on, let's go.
อ๋อ มันเป็นแผงแก๊สหมดเลยครับ นี่เลยยิง
Run!
ปุ้ง วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้โห
Got any marshmallows?
ทำมาเล่นล้อเล่นครับไมค์ ว่ามีมาร์ชเมลโล่หรือเปล่า ที่เขาใช้ปิ้งกับไฟอะครับ โอ้โห ระเบิดหมดเลย เฮ้ย
Whoa. You all right?
เอาปืนออกมาดิโง่หรือเปล่าอ่ะ
Define all right.
Alive, for a start.
มันล็อกได้แล้วทำไมมันใช้ปืนล็อก
Let's find a way down to where this fucker lives.
มา Repentance Repentance อีก1ชั่วโมงถึงจะตอนเช้านะครับ 1 hour until dawn เฮ้ย จอชมันเป็นบ้าหรือเปล่าอ่ะ
I wonder how much these sessions are of any help to you now. Just won't listen to me and things seems pretty fucked up. So I'm gonna leave you now, Josh. It's time you learn. There's more to be afraid of that can be dreamt up by the unhinged imagination of a self-indulgent, spoiled little brat.
อ๋อ สงสัย คนนี้ อยู่ในหัวของจอช
You had so many people who cared about you, who were willing to help.
มันจะเป็นบ้าเพราะ
And at every turn you choose to push them away.
ในหัวของจ อช
Now you're all alone.
คนนี้อาจจะพูดก็ได้อะไรแบบนี้ครับ
Though by the sounds of things,
เนี่ยพอมันอยู่ตรงนี้ ตอนนี้นะมันอยู่ใน ไมน์
alone for long.
แล้วไอ้คนนี้มันมาในไมน์ได้ยังไง
No, you won't be alone for long. Deep breaths, Josh.
Deep breath, Josh. เออ นี่ไง จอชมันบ้าครับ นี่ไง จอชได้ยินเสียงแฮนากับเบธ
No, no. No, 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 not again. Not again. Get away.
ดิงดังดัง
Get away!
หนีไป
Get away from me!
หนีไปจากผม
No, you're dead!
เนอะตายแล้ว
Shut up! Oh, no! You're dead!
มันตายไปแล้ว
Not ready.
You manipulate us.
You're a coward. They're gonna
จอชมันเป็นบ้าครับ
I don't take orders from you. You can't tell me what to do. You can't tell me what to do anymore.
มันบอกให้ผมทำอันนี้อะไรไม่ได้อีกแล้ว
I trust you. I trust you. I trust you.
จอช ผมเล่นเป็นจอชโอ้
You're not real.
You're all alone down there.
ไม่ใช่ จริง
No, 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 not again.
No ต้องเป็นเบฟเอ๊ะฮานา
All alone.
นี่ไง
But you're with us now.
โอ้ย
Family.
Family
Get away from me!
หนีไปจากผม
Why didn't you save us, Josh? Why did you want us to die?
ทำไมจอชไม่ช่วยสองคนนี้
I swear.
ทำไมจอชอยากให้มันตาย บอกมันไม่อยาก What the What the Oh. What the fuck, man?
Oh, please, please, no.
Oh.
No, I don't take orders from you. No.
Is this what you want?
Oh my god.
No! Why are you doing this?
ทำไมทำอย่างนี้
Why are you
ปล่อยผม
Why did you save us, Josh?
อยู่ดีๆ เถอะ
Why did you want us to die?
It's hard to believe.
Fuck. โอเคครับทุกคนสำหรับ Until Dawn ตอนที่ 8 ของผมหมดไปก่อนนะครับวันนี้ ตอนนี้ไมค์กับแซมนะครับเพิ่งจะมาหาจอชพอจอชโดน แมงอะไรไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้ครับ จับตัวมาใส่ที่ในไมน์นี่ครับ ก็เดี๋ยวคราวหน้านะครับ ผมคิดว่าจะเป็นตอนสุดท้ายแล้วของ Until Dawn เดี๋ยวคอยดูกันครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นในตอนสุดท้าย ก็อย่าลืมก่อนจะไปกดปุ่มไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดปุ่มติดตามผมข้างล่างได้ ถ้าอยากดู Until Dawn ในตอนสุดท้ายครับคราวหน้า แล้วก็มาพบปะกับผมได้ที่เพจ inat94 ลิงก์จะอยู่ข้างล่างนะครับ แต่สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแค่นี้นะครับ เจอกันคราวหน้านะ สวัสดีครับ
Okay, this is gonna be the way.
โอ้